ลอสแองเจลิสคือศูนย์รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาครับ แต่ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายเหล่านั้น มีสถานที่แห่งหนึ่งที่โดดเด่นสะดุดตา จนสถานีข่าวใหญ่อย่าง CBS News ต้องยกกล้องจากมุมสูงพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันเลยครับ และที่ที่ผมพูดถึงก็คือวัดไทยลอสแองเจลิสที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นวัดพุทธเถรวาทแบบไทยแห่งแรก ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกาครับ แล้วรายการข่าวของ CBS เขาไม่ได้พาไปชมแค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะครับ แต่ยังพาเราไปดูประวัติศาสตร์อันน่าทึ่ง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในปี 1970 รวมไปถึงบทบาทสำคัญของวัดในฐานะเสาหลักทางศาสนาและวัฒนธรรม ของชุมชนชาวไทยในแคลิฟอร์เนียตอนใต้อีกด้วย คลิปนี้มาจากช่อง YouTube ของ CBS LA ซึ่งเป็นช่องโทรทัศน์ขนาดใหญ่และมีความสำคัญมากในสหรัฐอเมริกา และถือเป็นหนึ่งใน 4 เครือข่ายโทรทัศน์หลักและใหญ่ที่สุดของประเทศ รวมกับ NBC ABC และ Fox ครับ ในช่วง Look at This ของช่องนี้มักจะนำเสนอเรื่องราวหรือสถานที่ที่โดดเด่นน่าสนใจ และมีความพิเศษในท้องถิ่น โดยเน้นที่ความสวยงามทางสายตาและเล่าเรื่องที่น่าดึงดูดครับโดยล่าสุดเขาได้เล่าเรื่องราวของวัดไทยใน LA ที่ชื่อว่าวัดไทยลอสแองเจลิส ซึ่งมีผู้เข้าไปชมคลิปนี้มากถึง 70,000 ครั้งเลยทีเดียว โดยผู้ประกาศข่าวได้เล่าว่า แคลิฟอร์เนียตอนใต้เปรียบเสมือนภาพโมเสกอันมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรมและศาสนาหลากหลาย และสำหรับช่วง Look at This ในคืนนี้ เราจะพาไปชมภาพมุมสูงเหนือวัดที่งดงามสะดุดตาในหุบเขาซานเฟอร์นันโด เชิญชมอาคารที่สวยงามแห่งนี้ในย่านซันวาเล่ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เป็นภาพมุมสูงของวัดพร้อมกับเสียงบรรยายว่า นี่คือศูนย์พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อวัดไทยลอสแองเจลิส นี่คือวัดพุทธเถรวาทแบบไทยแห่งแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา เถรวาทเป็นนิกายหลักนิกายหนึ่งของศาสนาพุทธ เป็นที่เคารพนับถือกันอย่างแพร่หลายทั่วทวีปเอเชีย และยังเป็นศาสนาประจำชาติของหลายประเทศในแถบเอเชียใต้ วัดแห่งนี้มีจุดเริ่มต้นในปี 1970 จากพระสงฆ์ชาวไทยรูปหนึ่งที่ได้รับนิมนต์ให้มาเยือนลอสแองเจลิส ข้อมูลจากเว็บไซต์ของวัดระบุว่าพระสงฆ์รูปนั้นประทับใจในการเดินทางมายัง LA และได้ปฏิสัมพันธ์กับพระสงฆ์ไทยรูปอื่นๆ ผู้เปี่ยมไปด้วยศรัทธาเป็นอย่างมาก เมื่อท่านเดินทางกลับประเทศไทย ท่านจึงมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะสร้างวัดขึ้นที่นี่ ในช่วงต้นปี 1971 ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้น 2 ชุด โดยอยู่คนละฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อผลักดันให้การสร้างวัดกลายเป็นความจริง ในฤดูร้อนของปีเดียวกันได้มีการจัดตั้งวัดชั่วคราวอย่างไม่เป็นทางการขึ้น ที่บ้านหลังหนึ่งบนถนนเซปุลเวดา เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ปฏิบัติศาสนกิจและจำพรรษา อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ระบุว่าทางรัฐไม่อนุญาตให้ดำเนินการสร้างวัดในพื้นที่ดังกล่าว พวกเขาจึงดำเนินการหาสถานที่ตั้งถาวรต่อไป สิ้นปี 1971 ศูนย์พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทได้รับการจดทะเบียนกับทางรัฐให้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และในปีต่อมาวัดแห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นบริเวณถนนโควอเตอร์แคนยอนตัดกับถนนรอสโค เงินทุนสำหรับซื้อที่ดินขนาดประมาณ 2 เอเคอร์นี้ได้รับมาจากผู้มีจิตศรัทธาท่านหนึ่งในกรุงเทพและถึงแม้ว่าจะมีการวางศิลาฤกษ์แล้วแต่ก็ต้องใช้เวลาถึง 7 ปีในการก่อสร้างวัดที่ยิ่งใหญ่และมีการออกแบบอย่างวิจิตรบรรจงแห่งนี้ นายกรัฐมนตรีของไทยได้เดินทางมาร่วมพิธีเฉลิมฉลองความสำเร็จในการก่อสร้างหลังคาพระอุโบสถในปี 1979 และยังมีดำริที่จะมอบพระพุทธรูปหล่อให้กับทางวัดในเวลาต่อมาอีกด้วย พิธีสมโภชใหญ่เพื่อยกช่อฟ้าและเปิดวัดอย่างเป็นทางการถูกจัดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 1979 โดยมีสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแห่งประเทศไทยเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีและสมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งประเทศไทยก็เคยเสด็จราชดำเนินมาเยือนที่นี่หลายครั้งเช่นกัน ในปัจจุบันสถานที่อันกว้างขวางและยิ่งใหญ่แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมทางศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับชุมชนชาวไทยในแคลิฟอร์เนียใต้เว็บไซต์ของทางวัดแสดงให้เห็นว่ามีกิจกรรมประจำปีที่สำคัญอย่างน้อย 12 งานซึ่งรวมถึงงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ และวัดยังเป็นที่รู้จักเป็นพิเศษในเรื่องตลาดอาหารวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็นที่ที่มีอาหารสตรีทฟู้ดไทยรสชาติต้นตำรับที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งนอกราชอาณาจักรไทยเลยทีเดียว และนี่คือการผชมความมีชีวิตชีวาของวัดไทยลอสแองเจลิสจากช่อง CBS LA ในช่วง Look at This ครับ ทีนี้เรามาฟังคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วเขาจะว่ายังไงกันบ้างโดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าผมยังไม่เคยเจอคนไทยคนไหนที่ผมไม่ชอบเลยพวกเขาคือกลุ่มคนที่ดีที่สุดและมีน้ำใจที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชอบตลาดอาหารช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของที่นี่มากพนักงานดูแลที่จอดรถก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับขอให้วัดไทยจงเจริญผมไปที่นั่นมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆพระอุโบสถและศาลาที่รายรอบอยู่นั้นสวยงามมากอาหารในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็รสชาติดีเยี่ยมอย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนแล้วร่วมเทศกาลสงกรานต์กับลอยกระทงนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชอบคลิปนี้จาก CBS LA มากทั้งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ล้วนอยู่รอบตัวเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับเคยไปที่วัดนี้บ่อยค่ะแวะไปดูเด็กเรียนรู้วัฒนธรรมไทยและไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารไทยอบอุ่นมากได้เจอคนไทยในต่างแดน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอบคุณแล้วรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่ทาง CBS News ได้ให้ความเคารพและให้เกียรติกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ อาหารที่นั่นรสชาติดีเยี่ยมมากเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คุณควรลองไปทานอาหารไทยที่นั่นทุกสุดสัปดาห์ อร่อยมากและราคาไม่แพงเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นเสาหลักของชุมชนไทยในลอสแองเจลิส คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ทำได้ดีมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทางวัดได้มีการลดธงชาติไทยลง เพื่อร่วมไว้อาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่รัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสถานีข่าวนี้ทำข่าวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พหุวัฒนธรรมของสถานที่ต่างๆใน LA ด้วย โดยเฉพาะวัดไทยยอดเยี่ยมมากขอชื่นชมเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม่พาฉันไปที่นั่นบ่อยๆ ทุกวันอาทิตย์ตอนฉันเป็นเด็ก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ามีวัดไทยอีกแห่งหนึ่งในชิโนฮิลชื่อว่าวัดพระธาตุศรีดอยสุเทพ ที่ขายอาหารไทยสตรีทฟู้ดรสชาติต้นตำรับในช่วงสุดสัปดาห์ มีพ่อค้าเจ้าหนึ่งในวันเสาร์ขายผัดกระเพราผัดไทย ผัดซีอิ๊วราดหน้าข้าวผัด และเมนูเนื้อไก่หมูผัดต่างๆ และมีร้านค้าเพิ่มขึ้นในวันอาทิตย์ ฉันเคยไปแค่เฉพาะวันเสาร์แต่อาหารรสชาติดีและเป็นต้นตำรับ และบรรยากาศของวัดก็รื่นรมมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ วัดเปิดต้อนรับทุกคนที่ต้องการทำความรู้จักหรือเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสมัยเป็นเด็กผมเคยนั่งรถผ่านวัดนี้ทุกเช้า แล้วจินตนาการของผมก็โลดแล่นไปไกลว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในกำแพงเหล่านั้น ผมยังคงเห็นประติมากรรมที่ดูดุดันเหล่านั้นโผล่ขึ้นมาจ้องมองอย่างเขม็ง ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นอกจากโบสถ์แถวบ้านที่จะเอามาเปรียบเทียบได้ มันทิ้งความทรงจำไว้ในใจผมตั้งแต่ตอนผมเด็กๆ และตอนนี้ผมโตแล้ว ผมหวังว่าจะได้ไปสักการะและเข้าไปดูข้างในสักครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในประเทศไทยวัดท้องถิ่นหลายแห่งจะตั้งชื่อตามหมู่บ้าน ดังนั้นใน LA วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดไทยลอสแองเจลิส เจ๋งไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เรามีศูนย์อาหารเปิดให้บริการ ให้รีบมากันแต่เช้า คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าวัดนี้ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในอเมริกา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าวัดนี้เคยปรากฏอยู่ในการ์ตูนดิสนีย์เรื่องแอมฟิเบีย
โห ดูที่นี่สิ ว้าวซ่า
ดีใจที่เจอค่ะป้าปุ๊
ท่านี้คืออะไรอ่ะ
มันเรียกว่าการไหว้ เป็นการแสดงความเคารพคนที่โตกว่าสำคัญมากๆในวัฒนธรรมไทย
คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันเคยอาศัยอยู่ใกล้ที่นั่น แล้วฉันก็ย้ายไปอยู่ประเทศไทยเพราะวัดนั้นเลย ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันรักประเทศไทย นั่นคือที่ที่ฉันจะไปเกษียณ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถ้าอยู่ที่ไทย วัดนี้คงถูกเรียกว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุด และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใน LA ช่างเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์สำหรับการเริ่มต้นทำจิตใจให้สงบ การทำสมาธิ เยียวยาผู้ที่มีความทุกข์ และเสริมสร้างจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ